กระบะมาทางตรง พุ่งเข้ามาชนที่ร้านค่ะ แล้วตอนนั้นหนูหมดสติไป กรณีไม่ไม่เคยมาดูตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยมาดู ทางประกันก็ไม่เคยมีใครเข้ามาดูเลย มีแต่ทางเราติดต่อไปหาประกันเอง เคยเรียกคุยที่โรงพักแล้วค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ารอให้เรารักษาตัวให้หายเจ็บก่อน
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเพจศูนย์วัตถุมงคลคู่บุญคู่บารมี ได้ของแท้ได้ของมงคล ไม่ต้องไปถึงวัด วัตถุมงคลที่ทำไว้ในเพจเพื่อเผยแผ่บารมีธรรมของพระเกจิอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็พยายามจะเอามาลงให้เป็นของมงคล ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับไอซ์ในช่องสำนักงานกฎหมายวงศกรนะคะ วันนี้ค่ะไอซ์อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ มาพูดคุยกับผู้เสียหายที่ประสบอุบัติเหตุ ยืนขายหมูปิ้งอยู่ดีๆค่ะ ถูกรถกระบะตู้ทึบจากไหนไม่รู้ค่ะ พุ่งมาชนเธออย่างจัง เป็นเหตุให้ผู้เสียหายท่านนี้ต้องได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส สาหัสชนิดที่เรียกได้ว่าต้องนอนติดเตียงกันเลยค่ะ จากอาการบาดเจ็บและความทุกข์ทรมานที่ผู้เสียหายท่านนี้ต้องได้รับนะคะ ยังถูกบริษัทประกันภัยนะคะ ปล่อยเบอร์เดินเรื่องช้าไม่ใยดีต่อความเสียหายที่เธอต้องได้รับค่ะ งานนี้เมื่อความไม่เป็นธรรมเดินทางมาถึง ผู้เสียหายจึงไม่รอให้เสียเวลา และไม่รอรักษาตัวให้หายดีก่อน ให้เข้าทางบริษัทประกัน ตัดสินใจปรึกษาทนายทันที แม้ว่ายังนอนติดเตียง เรื่องราวและอาการบาดเจ็บของผู้เสียหายท่านนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกับผู้เสียหายกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เสียหายแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้เสียหายกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนฤมลแก่นทองค่ะ อาชีพค้าขายค่ะ
ค่ะ เหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างคะ รบกวนเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ประมาณช่วงหกโมง มีรถกระบะมาทางตรง พุ่งเข้ามาชนที่ร้านค่ะ แล้วตอนนั้นหนูหมดสติไป แต่ว่าพ่อยืนอยู่ตรงข้าม พ่อกระโดดหลบทัน คนในกระบะเขาไม่สามารถลงมาช่วยหนูได้ แต่ว่าพ่อเดินเดินหาหนูว่าหนูอยู่ไหน ตอนนั้นหนูอยู่ท้ายกระบะ โชคดีที่ว่าไม่โดนตัวตูดรถท้ายกระบะทับ นั่งก้มหน้าอยู่จมโคลนตกไปในคูน้ำ แล้วก็หมดสติใช่
ก็คือฟื้นอีกทีก็ที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ฟื้นฟื้นในที่เกิดเหตุเพราะว่ามีคนปลุกเรียกให้ตื่น
อาการบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างคะ
มีกระดูกซี่โครงหักแทงปอดค่ะ แล้วก็เลือดออกในช่องท้องกระดูกเชิงกราน
เห็นว่าจากการประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ เป็นเหตุให้คุณนฤมลเนี่ยต้องนอนติดเตียงเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องดามกระดูกเชิงกรานตามกำหนดมันสามเดือน แต่ว่าแผลมันติดเชื้อก่อนหมอเลยให้ถอดตอนสองเดือนครึ่งค่ะ
แบบนี้ทางคู่กรณีของเราว่ายังไงบ้างคะ
คู่กรณี ไม่ไม่เคยมาดูตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยมาดู ทางประกันก็ไม่เคยมีใครเข้ามาดูเลย มีแต่ทางเราติดต่อไปหาประกันเองค่ะ
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องอะค่ะ คุณนฤมลเคยไปเดินเรื่องเรียกร้องค่าเสียหายเองไหมคะ
ก็เคยเรียกคุยที่โรงพักแล้วค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ารอให้เรารักษาตัวให้หายเจ็บก่อน แต่ว่าเรามีค่าใช้จ่ายทุกวัน และยิ่งเรานอนติดเตียงด้วย ก็มันต้องมีคนหยุดงานมาดูแลเรา แล้วก็มีลูกอ่อนด้วย
อืม ค่ะ
ลูกเพิ่งจะขวบกว่าๆเอง ก็ต้องกระทบกระเทือนหลายทาง
ก็เรียกได้ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ในชีวิตของคุณนฤมลอ่าอยากทราบว่าอ่าตอนนั้นนะคะเราเคยไปเดินเรื่องเรียกร้องเองในชั้นโรงพักก็ไม่เป็นผลใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอยากจะทราบว่าณตอนนั้นนะคะมันกระทบขนาดนี้ค่ะ มันกระทบต่ออาชีพรายได้ของเรามากน้อยขนาดไหนคะ
ก็มากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกด้วย แล้วก็แฟนเราก็ตอนนั้นยังไม่ค่อย เพิ่งจะเริ่มงานได้สามวันเอง แล้วเราก็หมดตันทุกทาง เพราะแม่แฟนก็ต้องออกมาดูแลเราด้วย ก็เลยกระทบไปหลายๆคนเลย ถ้าเราไปเดินเรื่องเองต่อ เขาก็หยุดงานบ่อยไม่ได้
ค่ะ
มีทนายดีกว่า เพราะว่าเราก็อยู่รักษาตัว เราไม่ต้องไปเดินเรื่องเองให้ยุ่งยาก
แล้วเจออ่าเจอเราจากช่องทางไหนอะคะ
เลื่อนเฟซบุ๊กค่ะ ตอนแรกยังคิดว่าต้องรักษาตัวหายก่อนไหม หรือว่าอะไรไหม แต่ว่ามีอยู่โพสต์หนึ่งที่เขาบอกว่าไม่ต้องรอให้เรารักษาตัวหาย เราเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มาหาข้อมูลกับเราที่บ้านเองได้เลย มีพี่เขามาถึงบ้าน
จากเคสนี้ก็เป็นเป็นเคสที่เรียกว่าสะเทือนใจพอสมควรนะคะ เพราะว่าณตอนที่คุณนฤมลเกิดเหตุนะคะก็อายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ก็จากเหตุการณ์นี้ค่ะก็ส่งผลกระทบหลาย ๆ อย่าง อย่างที่คุณนฤมลบอกไป ในวันนี้ค่ะที่เรื่องราวมันจบลงแล้ว มีอะไรอยากฝากถึงทนายอาร์มหรือว่าทนายจากสำนักงานกฎหมายวงศกรของเราไหมคะ
ต้องขอบคุณทนายค่ะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วย เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน เป็นคนที่ไม่รู้ว่ากฎหมายจะเราจะเรียกร้องอะไรได้บ้าง จากที่เขาให้เราแค่ไม่เท่าไหร่ พอเรามาเจอทนาย ทนายสามารถเรียกร้องค่าดูแลนู่นนี่นั่นได้เยอะพอสมควรค่ะ
สมมุติถ้ามองย้อนกลับไปอะค่ะ ถ้าคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้มาเจอทนายอาร์มก่อนอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าเรื่องของเราเนี่ยมันจะจบลงแบบไหนคะ
ก็กลัวเรื่องที่มันจะเงียบไปเหมือนกัน เพราะว่าเราก็โทรสอบถามตำรวจ ตำรวจก็จะบอกแค่เรารักษาตัวให้หายดีก่อนตามที่เราตกลงกันไว้ เราก็กลัวเรารักษาตัวเสร็จแล้ว เราจะเรียกร้องอะไรไม่ได้ กลัวจะเจ็บตัวฟรีค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณนฤมลฝากถึงผู้เสียหายท่านอื่นๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะว่าการมีทนายตั้งแต่แรกมันดียังไงคะ
มัน มันสามารถเรายังเจ็บตัวอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ไม่เข้ามาดูแลเรา แต่ว่าทนายเขาก็สามารถเรียกร้องค่าใช้จ่ายอะไรได้ เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลอยู่แล้ว รักษาตัว ไหนจะค่ายา ค่าเดินทางไปหาหมอทุกอย่าง เราสามารถเรียกร้องได้
ก็จากเคสของคุณนฤมลนะคะก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าการมีทนายเดินเรื่องให้เนี่ยมันดีกว่าการที่เราเนี่ยไปเดินเรื่องเองยังไงค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนฤมลมากๆนะคะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่คุณนฤมลเนี่ยมาเล่าประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนฤมลค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ต้องยอมรับเลยว่ามันค่อนข้างที่จะสะเทือนใจเนาะเพราะว่ามันเกือบที่จะต้องนอนติดเตียงไปแล้วแต่ในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเรื่องราวเนี่ยได้จบลง ต่อให้มันจะไม่ยังไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นกว่าตอนที่เกิดเหตุมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนฤมลมากๆเลยค่ะนะคะ